ไฟเขียวแล้วครับ ประมาณนาทีหนึ่งนี่แหละครับเด้อไฟกับบ่โดนนะครับเอาล่อใจเย็นๆครับ ผมขอเล่นซ้ายไปครับเพราะผมซ่า รถเกียร์กระปุกครับบ่แม่นรถเกียร์ ออโต้ อีซูซุดีแม็ก อันนี้เรียกว่าบ้านบ่อนะครับบริเวณนี้บ้านบ่อนะครับอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์มีความเจริญแล้วล่ะครับ นะครับ ใหญ่เป็นบ้านใหญ่นะครับ บ้านบ่อ แต่ก่อนก็เอื้อนว่าปากทางบ้านบ่อนะครับ ฮอดไสแล้วฮอดปากทางบ้านบ่อแล้วบ่ ถามกันจังซี่นะครับสมัยก่อน มีจุดนัดพบนะครับ สี่แยกปากทาง ปากทางบ้านบ่อปากทางเขื่อนลำปาวจังซี่นะครับ ปากทางย่างตลาดจังซี่ สมัยเก่ามันสิเรียกมาจังซั่นนะครับ อำเภอกำมะลาไสยก็สิเป็น เฮ็ดนา ปังนะครับเด้อบริเวณอำเภอกำมะลาไสย เพราะเพิ่นมีน้ำครับสูบมาจากแม่น้ำชี แม่น้ำปาวนะครับมีสองแม่น้ำที่ไหลผ่าน แต่ว่าฮอดฤดูน้ำหลากก็โอ้ท่วมครับ <laughs> ท่วมครับท่วมผมเคยมารีวิวให้พี่น้องมาอยู่น้ำท่วมอำเภอกำมะลาไสย อำเภอล่องคำ ข้างหลังสิไปละเอียดมันสิเป็นแม่น้ำชีครับต้องข้ามแม่น้ำชีไปกับบริเวณนั่นล่ะ ฤดูน้ำหลากนะครับก็โอ้น้ำท่วม เคยมารีวิวให้พี่น้องนะครับบ้านแถวบ้านไหมไทย พระเอกใหญ่ไหมไทยใจตะวันนะครับบริเวณนั้นเคยไปรีวิวอยู่ครับอยู่ด้านทั้งหลังผม อันนี้ที่เข้าตัวอำเภอกำมะลาไสยนะครับ จากบ้านบ่อนะครับ หรือจากร้อยเอ็ดพุ่นแหละครับมาที่เป็นถนนสี่เลนแล้วเด้อครับนี่คือถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข214นะครับ เอาส่วนมากที่เป็นสี่เลนหมดแล้วล่ะจนฮอดพุ่นละครับตัวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ถือว่าเป็นถนนที่มีความเจริญถนนกว้างนะครับถนนกว้าง พัฒนาแล้วนะครับเป็นสี่เลนแล้วนะครับ บางมองก็เป็นเกาะกลางบางมองก็ยังไม่มีเกาะกลางนะครับ ก็ต้องเว้นนะครับว่าแม่นจะเฮ็ดเกาะกลางเหมือนครับบางที่เฮ็ดเกาะกลางเหมือนกับคนที่ข้ามไปข้ามมากันลำบากนะครับ เพราะนั้นก็เฮ็ดหม่องบริเวณที่เป็นชุมชนเพิ่นสิเฮ็ดเกาะกลางไว้ นะครับออกจากชุมชนไปก็ปล่อยนะครับ หรือบางเที่ยก็ เฮ็ดเป็นสี่เลน เฮ็ดเป็นเกาะกลางแต่ว่าสิมีกลับรถเป็นช่วงเป็นช่วงครับ500เมตร1กิโลเมตรจังซี่ นะครับ แต่มีเกาะกลางก็แล่นง่ายครับสี่เลนเด้อเอานี่ความเห็นส่วนตัวผมนะครับถ้ามีเกาะกลางผมว่าแล่นง่าย เพราะเฮาแล่น2เลนข้างพี่นี่ครับรู้จักแต่ว่าถ้าบ่มีเกาะกลางก็ยุ่งเหมือนกันนะครับบางเทื่อ รถออกมากลางสิกลับรถกลับหยังนี่บางเทื่อก็แล่นมาเร็วนี่เห็นรถขวมครึ่งหนึ่งอยู่นะครับ บ่มีเกาะกลางโอ้อันตรายคือกันครับ แต่มีเกาะกลางแบบนี้ครับนี่ก็ปลอดภัยเลยครับเพราะว่าเฮาแล่นสบาย นะครับเพราะว่ามีแต่ไปอย่างเดียวทางพุ่นก็มาอย่างเดียวนี่ครับ แต่ว่าถ้าบ่มีเกาะกลางก็บางเที่ยย่านทางพุ่นสวนมานะครับ ต้องคอยระวัง แต่มีเกาะกลาง กั้นไว้ก็ระดับหนึ่งครับ โอ้แดดส่องเลยครับสิรีวิวได้บ่น้อบาดนี้นะครับ แดดส่องกล้องผมนะครับ เพราะว่าหันหน้าสิไปใส่แดดจักน้อยออกไปทางทิศเหนือ ประมาณ 3-4 โมงนี่แหละครับประมาณนี้ แดดยังส่องอยู่ทางครับนี่ อันนี้มันโรงสีใหญ่นะครับโรงสีใหญ่ โรงสีเขาโรงสีไฟสมัยโบราณเอิ้น ใส่ไฟสีได้มีท่อโรงสีใหญ่ครับ ซุมื้อนี้เพิ่นก็สิใช้ไฟฟ้าหมดแล้วครับซุมื้อนี้ เอาหรือเป็นตัวอำเภอกมลาไสยนะครับเด้อนี่ ตัวอำเภอกมลาไสยนะครับฮอดแล้วนะครับอำเภอกมลาไสย จากวันบอมากับมาจัก 4-5 กิโลนี่แหละครับ ถึงอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอกมลาไสยเลยครับเอาเป็นอำเภอที่ห่างจากจังหวัดกาฬสินธุ์ประมาณ13 กิโลนะครับ ก็อยู่ใกล้ตัวจังหวัดแต่ว่าก็มีความเจริญนะครับแยกออกมามีความเจริญ นะครับเป็นอำเภอที่เก่าแก่พอสมควรกับอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พระธาตุย่าคู่นะครับเป็นเมืองฟ้าแดดสงย่างกันนี่แหละครับก็ถือว่า เหิงนะครับ โดน อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จะเลื่อนไปแล้วครับอำเภอสุเมอนี่จะเลื่อน นะครับ นี่คือภายในตัวอำเภอกมลาไสยนะครับ พี่น้องเบิ่งความเจริญนี่เป็นตลาดเช้าครับนี่ตลาดเช้า มีหลายตลาดเลยครับตลาดกมลาไสยอีกตลาดนึงเป็นตลาดแรงนะครับ เดี๋ยวที่ผ่านไปนี่แหละ มีรถซาเล้งพ่วงกับศีรษะจักหน่อยครับ รถซาเล้งใหญ่เติบด้วยครับที่ขวางออกมาถนนอยู่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับเอาเอื้อเฟื้อกันไปครับทำมาหากิน ทำมาหากิน ระวังเอาครับเอาขี่รถใหญ่ก็ต้องระวังเอา คนข้ามคนหยังก็หลายนะครับอันนี้เป็นไฟแดงนะครับเด้อเอาคนที่ติดไฟแดง ผมจะติดไฟแดงก่อนนะครับมันเป็นไฟแดงแรกนะครับของอำเภอกมลาไสย เอาไฟเขียวแล้วครับ ไฟเขียวแล้ว ไฟเหลืองเอาขึ้นที่ท่านอยู่ครับท่าน ทันยังทันอยู่นะครับ โอ้ต้องขออภัยครับเพราะว่ามันเป็นคาบดอกคาบเกี่ยว นะครับธรรมดาไฟเหลืองเราต้องหยุดนะครับ แต่ว่าผมมาแบบว่ามันสีบัวเหลืองกับไปน้ำรถขั้นหน้าเข้าไปครับ ตามคนกันไปอย่างนี้ครับ เอาย่านธุรกิจของอำเภอกมลาไสยแหละครับนี่เด้อมีธนาคาร ตลาดแรงครับอยู่หมองนี่เอาคนกันหลาย นี่ครับเอา มีหมดแหละครับ อำนวยความสะดวกทุกแนว อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ รถสีเลี้ยวครับ รถจะเลี้ยวคันหน้าจะเลี้ยว เอาให้เพิ่นเลี้ยว เลี้ยวแบบใจเย็นๆ <laughs> อ้าวพาพี่น้องเบิ่งไปเลยนะครับเด้อนี่เป็นที่ว่าการครับคนหลายๆนี่ ที่ว่าการอำเภอกมลาไสยนะครับ รถสิออกมาเพิ่นออกก่อนก็ได้เพราะเป็นหยังครับ ได้ออกมาแล้ว ได้ออกมาแล้วก็ให้ไปนะครับอย่าไปว่ากันเด้อด่านตำรวจครับเพิ่นตรวจ เอาตำรวจภูธรนะครับตำรวจของเราใส่ตรวจนะครับตรวจ นะครับเพิ่นกับเบิ่งป้ายทะเบียนครับเพิ่นส่องเบิ่งป้ายทะเบียนว่าต่อทะเบียนบ่นะครับ ต่อทะเบียนแล้วเพิ่นก็ให้ผ่านมานะครับเพิ่นก็ตรวจเอาเป็นเรื่องธรรมดาครับของเจ้าหน้าที่ นะครับเพิ่นก็รักษา ความปลอดภัยความสงบนะครับบางเที่ยก็ เฮาบ่เฮ็ดผิดหยังเฮาก็ให้เพิ่นตรวจนะครับให้เพิ่นตรวจ นะครับเฮาบ่มีความผิดเพิ่นก็ปล่อยไปนะครับแต่ว่าถ้า บ่ต่อทะเบียนรถป้ายวงกลมบ่ต่ออันเก่าอยู่นะครับเพิ่นก็ปรับไปเป็นเรื่องธรรมดาครับเนาะ บางเที่ยก็ตรวจเบิ่งหลายๆแนวเลยครับตรวจ ยาเสพติด ตรวจ คนต่างด้าวสิครับก็เห็นเพิ่นตรวจนะครับส่องเบิ่งในรถในหยังเอาเป็นเรื่องธรรมดาครับ เฮาเป็นประชาชนไทยก็ให้ความร่วมมือไปครับ บ่ได้เฮ็ดผิดหยังเฮาก็ บ่ต้องกลัวนะครับเพิ่นก็บ่ว่าหยัง เพราะว่าเฮาบ่มีความผิดนะครับ มันก็ดีนะครับการตั้งด่านก็ดีแนวนึงนะครับ ได้ประโยชน์ ทั้งหมดเลยครับทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียแหละครับแต่ว่าก็เฮาก็มองแบบกลางๆครับ มองแบบว่า มองบวกๆครับมองบวกๆนะครับบางเที่ยก็ไปมองเพิ่นว่าตั้งด่านดูจังซั่นจังซี่ก็มองลบหลายก็บ่แม่นแนวดีครับก็มองบวกๆไป นะครับเพิ่นเฮ็ดตามหน้าที่เพิ่นนะครับเฮาก็ให้ความร่วมมือไปก็บ่มีหยังครับ อ้าวนี่คือถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข214นะครับโอ้เกือบลืมนะครับนึกว่ามันแล่นอยู่2116อยู่ อันนี้เป็น214นะครับเด้ออันนี้เป็นถนนจากจังหวัดร้อยเอ็ดไปกาฬสินธุ์ นะครับประมาณจัก40กิโลแล้วครับถนนเส้นนี้ กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดประมาณ40กิโลนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมบ่ได้ไปร้อยเอ็ดได้ผมมาจากอำเภอโพนทองนะครับ มาฮอดบ้านบ่อก็เลี้ยวเข้ามากำมะลาไสยออกจากกำมะลาไสยก็สิไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับโอ้ก่อสร้างหยังน้อยนี่ สองข้างถนนแต่ก่อนเป็นทุ่งนาเดี๋ยวนี้จะเป็นบ้านคนเป็น ห้าง สินค้าต่างๆเลยครับออกมาแล้วนะครับ เฮ็ดนาปังครับเพราะว่า เวลานั้นน้ำท่วมเฮ็ดนาปัง เขียวเลยนะครับนาปังเพิ่นใส่น้ำจาก ลำน้ำเปล่านะครับโดยใส่เครื่องไฟฟ้าใหญ่นะครับทาง ราชการมันสูบขึ้นมาให้นะครับก็ปลูกพืชปลูกหยังได้ นะครับบ้านที่ใกล้หมู่บ้านที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำนี่ก็ถือว่าดีเลยครับเด้อ ผมเคยมาถ่ายน้ำท่วมนะครับอยู่ริมน้ำชี อำเภอกมลาไสยแหละครับผมเคยถามพี่น้องที่อยู่แถว น้ำท่วมผมถามว่าน้ำท่วมทุกปีจังซี่นี่ คิดอยากจะย้ายบ้านหนีบ่ผมถามเพิ่นเพิ่นว่าบ่เด้เพิ่นว่า ให้ไปก็บ่ไปเพิ่นว่าอยู่นี่ ผมเลยถามว่าเอาน้ำท่วมทุกปี เดือดร้อนคือบ่ย้ายไปครับบ่ไปเพิ่นว่า เพราะว่ามันก็ท่วมช่วงระยะ น้ำหลากน้ำบ่หลากก็ทำมาหากินได้ สิ่งสำคัญเพิ่นว่านะครับถ้าอยู่ใกล้แม่น้ำนี่มันสิอุดมสมบูรณ์นะครับบ่ว่าสิปลูกพืช เลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยังที่อุดมสมบูรณ์เพิ่นว่าบ่ย้ายหนีนะครับขอให้อยู่นี่ล่ะ อยากอยู่นี่ล่ะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเพิ่นว่าวืดปลากินนะครับริมอยู่ใกล้แม่น้ำนี่ นะครับตึกซ่อนย้อนแหใส่เบ็ดใส่หยังวืดปลากินหมดปีนะครับได้กินหมดปีเพิ่นว่า ฤดูน้ำหลากนี่ปลาแห้งหลายนะครับน้ำลดแล้วปลาก็ยังหลายอยู่ เพราะนั้นสิมีปลากินตลอดปีเพิ่นเลยว่าน้ำท่วมก็ยาเพิ่นว่าแต่ว่า บ่อยากย้ายบ้านหนีอยากอยู่นี่นะครับเพราะว่าความอุดมสมบูรณ์นะครับ อันนี้ถึงบ้าน หมู่บ้านหยังนะผมก็ลืมแล้วครับ อันนี้เป็นอำเภอเมืองแล้วนะครับเด้อบ้านนี่เป็นอำเภอเมือง นะครับมีต้นยางใหญ่ๆนะครับอยู่ถนนนี่ บ้าน ดงสว่างนี่แหละครับเอาบ้านดงสว่าง เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เปลี่ยนชื่อไปหลายบ้านแล้วครับเพิ่นแยกบ้าน เอา สังเกตนะครับ สมัยโบราณนะครับเมืองใหญ่ๆบ่ว่ากรุงเทพมหานครธนบุรีอยุธยา สุโขทัยสิตั้งอยู่ริมแม่น้ำทั้งหมดเลยครับเมืองใหญ่ๆนี่ เพราะว่าคนอาศัยแม่น้ำนะครับในการบริโภคอุปโภค ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับถ้ามีแม่น้ำนี่มันอุดมสมบูรณ์ นะครับ ปัจจุบันด้วยกันนะครับถ้าเมืองใดใหญ่ๆหรือเมืองใดที่อยู่ริมแม่น้ำนี่มักสิอุดมสมบูรณ์นะครับจังหวัดใดที่มีแม่น้ำไหลผ่าน นะครับสิมีความอุดมสมบูรณ์ นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ริมแม่น้ำนะครับถือน้ำท่วมทุกปีก็ ผมถามเบิ่งแล้วครับบ่ย้ายบ้านนะครับบ่ย้ายเพียงใดก็บ่ย้ายเพราะว่า ยามน้ำลดก็ทำมาหากินได้คือเก่าเพิ่นว่านะครับปลูกพืชเลี้ยงสัตว์หาปูหาปลา สบายนะครับ อันนี้เป็นตำบลลุบนะครับตำบลลุบ อำเภอเมืองนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นซีเลนนะครับมีเกาะกลาง นี่ครับต้นยางใหญ่ๆนี่เพิ่นเฮ็ดถนนเพิ่นก็บ่ตัดเลยครับมันเป็นความเชื่อของชาวบ้าน นะครับตัดบ่ได้นะครับเพิ่นสิอนุรักษ์ไว้นะครับนี่ต้นยางใหญ่นะครับ ใหญ่อีหลีครับนี่โอ้หลายร้อยปีนะครับเด้อนี่เด้อต้นยางใหญ่ นะครับเพิ่นก็สิมีศาลอยู่นะครับ นี่ครับต้นยางใหญ่นะครับ เป็นศาลเจ้าปู่ครับ ศาลเจ้าปู่ จะอยู่คู่กับต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ ผู้คนก็บ่กล้าตัดนะครับเพราะว่านับถือนะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปนะครับ เป็นความเชื่อนะครับก็ดีไปอีกอย่างนะครับเด้อคนเฮามีความเชื่อ มีความเชื่อนะครับก็ ทำให้คนกลัวคนย้าน <laughs> บ่กล้าตัดต้นไม้ ก็ดีแนวนึงครับอนุรักษ์ไว้ อันนี้ถนนหมายเลข214นะครับ จากกาฬสินธุ์ไปร้อยเอ็ด สีมะฮ้อนมองนี่นะครับเป็นถนนหมายเลข12นะครับด้วยถนนซีเลนจาก พุ่นละครับ กาฬสินธุ์นี่ไปมุกดาหารนี่ อันนี้เป็นทางยกระดับนะครับทางยกระดับข้ามถนนเส้นนี้แหละที่ผมแล่นอยู่นี่ อันนี้คือถนนซีเลนนะครับไปมุกดาหารตรงมาเลยครับนี่อันนี้เป็นทางยกระดับสูงๆนี่ครับนี่ นี่ครับจะเลื่อนแล้วครับบ้านนี้ที่เข้ากาฬสินธุ์แล้วเด้อ นี่ถนนซีเลนสร้างใหม่ครับ หรือถนนหมายเลข12สายใหม่นะครับ เลี้ยวขวามุกดาหารเลี้ยวซ้ายไปขอนแก่นปตท.อีกแล้วนะครับนี่จะเข้ากาฬสินธุ์ อันนี้เป็นตำบลลุบครับตำบลลุบ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ กาฬสินธุ์อีก5 กิโล อันนี้เป็นตลาดพันทวีนะครับเป็นตลาดขายส่งครับ ขายส่งผักผลไม้หรือหลายๆแนวเด้อนี่ผมก็บ่เคยเข้าจักเทื่อครับ แต่ผมคาดว่าจะเป็นจังซั่นนะครับ เป็นตลาดขายส่ง สู่อันสู่แนว ตลาดพันทวี ตำบลลุบนะครับลุบนี่ก็แปลว่าต่ำล่ะต่ำมันลุบลงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังลุบอยู่เลยเบื้องนี่นะครับถนนยังสูงกว่าอยู่ นะครับ ตำบลลุบนะครับ อำเภอเมืองแต่ว่า หมู่บ้านอีหลีก็อยู่พุ่นแหละครับอยู่ในแต่ว่าเพิ่นขยายมาตามถนนซีเลน เอาที่เข้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อเอาประมาณจัก 3-4 กิโลนี่แหละ ผมรีวิวมาตั้งแต่ อำเภอล่องคำนะครับอำเภอล่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ คลิปที่2นะครับคลิปแรกก็รีวิวจากอำเภอโพนทอง ถึงอำเภอล่องคำนะครับประมาณ จาก20กว่านาทีนี่แหละครับ อันนี้จากล่องคำนะครับมาเข้ากาฬสินธุ์ก็จะประมาณกันนะครับเอาก็ขอพี่น้องติดตามเบิ่งนะครับเด้อ เอาว่าพี่น้องเบิ่งแบบ บ่ตัดยอดลัดตัดตอนครับส่วนผมจะบ่ค่อยยอดลัดตัดตอนครับผมอยากให้พี่น้องเบิ่ง สภาพที่แท้จริงไปหมดเลยครับ ถ่ายแบบนี้แหละครับเอานี่ นะครับอันนี้เป็นบ้านลุบเหรอครับเนี่ยเด้อบ้านลุบบ้านลุบบริเวณนี้บ้านลุบบ้านเต่าไหครับ ถามว่าห่างจากกาฬสินธุ์บ่ห่างครับห่างจาก3 กิโลละบ้านอันนี้นะครับ เป็นตำบลนะครับตำบลหลุบอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์เอาติดไฟแดงครับต้องรอจักหน่อย ไฟแดงไฟแดง รอไฟแดงนะครับ ไฟแดง วิถีชีวิตครับนี่รถไอติมนะครับรถขายไอติมอ่อน เอา ติดไฟแดงอยู่กะ ซองบังโทรศัพท์บ่ครับ ไปแล้วผมก็ได้ <laughs> ไฟเขียวนะครับ เบิ่งรถไอติมอยู่ บ้านลุบบ้านเต่าไหเลยครับบริเวณนี่ แต่ว่าก็เป็นชุมชนที่ใหญ่พอติดเมืองกาฬสินธุ์ครับซ้ำว่าโตจังหวัดกาฬสินธุ์แหละครับเดี๋ยวนี้ เพราะมันติดกันเป็นพืชไปหมดแล้ว นะครับอันนี้คือตำบลลุบบ้านเต่าไหนะครับบ้านเต่าไหโรงเรียนบ้านเต่าไหวัดบ้านเต่าไหครับ บ้านเต่าไห แต่ก่อนบ้านน้อยๆแหละครับเดี๋ยวนี้ครับโอ้ยบ้านเมืองเจริญออกมาหา ใหญ่แล้วครับเดี๋ยวนี้ คือจะเป็นไฟเขียวนะครับเอา ไฟเขียวคือจะไปเลยแหละครับนี่เด้อไฟเขียวอยู่ ไฟเขียวเอาท่านอยู่ครับ อ่านบัดนี้เป็นจังหวัดกาฬสินธุ์เลยครับเด้ออันนี้เป็นทั้งขวามือก็จะเป็นโรงเรียนมหาลัยนาฏศิลป์ครับวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นี่ครับ ทางด้านนี้ก็สิเป็น ตึกรามบ้านส่องนะครับ วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์แหละครับนี่อยู่ด้านขวามือผมนะครับ อันนี้เป็นสหกรณ์ ออมทรัพย์คู่ครับนี่สหกรณ์ออมทรัพย์คู่กาฬสินธุ์จำกัด อันนี้สิเป็น ไฟแดงนะครับไฟแดงถ้าเป็นถนนบายพาสนะครับเป็นถนนอ้อมจังหวัดกาฬสินธุ์ ผมรอไฟแดงก่อนครับ ตรงไป คือเข้าตัวเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะออกไปขอนแก่นนะครับไปพุละถนนหมายเลข12นะครับเข้าตัวเมืองขอนแก่นไปเลย ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปอำเภอสมเด็จนะครับอำเภอสมเด็จแล้วก็จะขึ้นพุละจังหวัดสกลนครมุกดาหารก็ได้นะครับ อุดรก็ได้ครับไปได้หลายทางครับเอาแยก ไฟแดงนี่สิโดนนิดหน่อยครับเพราะว่าเป็น สี่แยกครับสี่แยก เอาผมพาพี่น้องแล่นมาจากอำเภอล่องค่ำนะครับเด้อก็บ่ไกลปานใดครับ20กว่ากิโลนี่แหละนะครับ มาฮอดนี่ เข้าตัวเมืองกาฬสินธุ์แล้วครับนี่ตัวจังหวัดกาฬสินธุ์แล้ว ตัวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับไฟเขียว ผมมาธุระอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยวลง ซอยซ้ายมือนะครับเพื่อสิไปทำธุระ แต่ว่าต้องระวังครับมันเป็นหาแยกครับเป็นวงเวียนหาแยกอยู่หม่องนี้ วงเวียนหาแยกนี่สิรถสิหลายแล้วก็เลี้ยวยากจักหน่อยครับ เพราะแยกมันหลายแยกครับเป็นวงเวียน ผมจะไปแยกขวานะครับเดี๋ยวที่เบิ่งก่อน ผมจะไปแยกขวา เปิดบ่ได้เลยครับมันจะไปแยกนี่ ผมจะไปพูดครับ สิข้ามว่าไปกันนี่ครับจะไปซอยนี่ครับ ถนนเส้นนี้เพราะนั้นสิเลี้ยวยากนิดหน่อยนะครับมันหลายเป็นหาแยก แยกเอาเข้ามานี่ ในตัวเมืองกาฬสินธุ์นะครับแต่เป็นถนนอะไรอย่างนะครับผมก็บ่ได้เบิ่งป้ายนะครับ เอา จังหวัดกาฬสินธุ์แหละครับนี่ตัวจังหวัดนะครับเด้อนี่ เอาผู้ที่ไปทำธุระเดี๋ยว ไปฮอดหม่องจอดรถ แล้วก็สิหยุดรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่ง อันนี้คือตัวเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อ๋อนี่เป็นโรงเรียนครับนี่ โรงเรียนเทศบาล4นะครับ โรงเรียนเทศบาล4นะครับ แยกมันนี่ก็หลายนะครับรถมอเตอร์ไซค์ก็หลายก็ต้องเบิ่งนะครับเด้อต้องเบิ่งเพราะว่ารถหลาย วัยรุ่นครับวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นนี่ ต้องระวังครับวัยรุ่นนี่ เปิดไฟขวาเป็นเลี้ยวซ้ายก็มีโอ้นะครับ นี่ก็เป็นสี่แยกนะครับสี่แยกหลายนะครับในตัวเมืองนี่ครับโอ้ระวังนะครับ เอาผมก็สิขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้กันนะครับเด้อเอาเข้ามานี่ผมสิจอดรถนะครับเพื่อสิไป ทำธุระนะครับขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับเด้อที่ติดตามรับชม นครตะลอนทัวร์นะครับ เดี๋ยวนะครับหาที่จอดรถก่อน ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับเด้อ เอาผู้ที่เขาว่าอย่างไรก็เรียกนะครับเด้อกดติดตามนะครับกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์นำนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ